น้องวิรินถ่ายภาพครอบครัวแต่ถูกแซวอย่างเอ็นดู อาการเป็นยังไงนะ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
น้องวิรินถ่ายภาพครอบครัวแต่ถูกแซวอย่างเอ็นดู อาการเป็นยังไงนะ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้ต้องอมยิ้มตามกันอีกแล้วสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ เพราะตั้งแต่มีน้องวิรินมาเป็นโซ่คล้องใจให้กับภรรยาสาว วิกกี้ พิมลญา ทุกช่วงเวลาก็ดูจะมีความสุขสุดๆ ล่าสุดวิกกี้ก็ได้เผยภาพโดยได้เขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่เต็มไปด้วย พลังแห่งความรักสุข ซึ่งนอกจากแฟนๆ จะได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวนี้แล้ว หลายคนยังขอแซวน้องวิรินด้วยความเอ็นดูสุดๆ เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ยิ้มแก้มปริให้กับกล้อง แต่หนูน้อยเองกลับแอบเบะปากใส่ จนเกิดคำถามขึ้นว่าอาการมันเป็นยังไงกันน้าจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ